เพื่อนนะครับวันนี้แซ่บตะลอนมาที่วัดจุฬามณีนะครับ สมุทรสงครามนะครับ เป็นวัด หลวงพ่อ เอ่อผู้เป็นวัดที่ นะฮะมีท้าวเวสสุวรรณโนนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับ ปู่เวสบางคนก็เรียกปู่เวสนะครับนี่คนก็มาสักการะกันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ข้างๆก็จะมี ที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ขายลอตเตอรี่นะครับ แล้วก็มี ทีมงานที่เขา มานะครับขอความอนุเคราะห์อะไรต่างๆนะครับ ผมว่าเห็น เมื่อกี้ผ่านมาก็เลยเห็นเห็นร้านหนึ่งที่เขา เขาขายของ นะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูนะครับอันนี้วัดจุฬามณีนะฮะ เนี่ยหลวงปู่เวศนะปู่เวศ เดี๋ยวมาดูนะฮะ ผมเห็นร้านหนึ่งเขาขายของเห็นมาสร้างบนเนี่ยเนี่ยเนี่ยเจอละเจอละ แต่มีร้านขายหลายอันนะครับ นะฮะ ก็จะมีสถานที่คนค่อนข้างจะเยอะครับวันนี้วันเสาร์ นะครับ ก็เห็นนี่เนี่ย ร้านใจฟ้านะฮะเนี่ยใจฟ้า นะหลวงพ่อหลวงกฎวัดพระบาทนะครับ นี่นะครับ เป็นแบบนี้นี่
ก่อนได้ครับ
นี่คือร้านใจฟ้า
ตอนละหกสิบบาทครับ
อ่าอ่าอ่าอันนี้ อันนี้คือร้านร้านอะไรนะร้านร้านหลวงพ่อ
ร้านเป็นศูนย์ใจฟ้าครับเป็นศูนย์ค้าสินค้าของวัดพระบาทน้ำพุครับหลวงพ่อลงกฎครับ
สนใจฟ้า อ๋อของวัด ของวัดพระบาท
ใช่ครับ
อ๋อเงินรายได้ก็เอาไปอยู่ที่นั้นหมดอ๋อก็จะมีผงซักฟอกมีอะไร
ใช่ครับ มีทุกอย่างครับ
มี มีมีรถมีรถเล่อย่างนี้ไปกี่ที่ครับ
เป็นรถหลวงพ่อทำขึ้นมาตอนนี้มีสี่คันกำลังทำอีกหกคันเป็นสิบคันครับ
อยู่ที่วัดอะไรบ้างฮะ
ตอนนี้จะมีที่วัดสว่างมีที่ลพบุรีแล้วก็มีที่นี่ครับ
ลพบุรี อ๋อนะครับ มีทั้งหมด
ครับ
หลายคันแล้วก็มีสินค้ามากมายนะครับ
ใช่ครับ
ใครเข้ามาอยากจะมาอุดหนุนนะครับ
อันนี้
แล้วก็จะมีเหมือนได้ทำบุญไปด้วยนะฮะ
แปดสิบบาท ต้องเอาไปทอดก่อนนะครับ
นะใจฟ้าวัดพระบาทน้ำพุนะฮะ ใช่ไหมใครเข้ามาที่นี่เหมือนก็ได้ทำบุญด้วยนะ นะฮะเอาเอาเดี๋ยวผมต้องอุดหนุนอยากทำบุญบ้าง
ครับ
อ่ะเดี๋ยวขอดูตัวอื่นบ้างฮะมีอย่างอื่นไหมฮะ มีเจลล้างมือมีสบู่มีโอ้ยอยากได้โลชั่นอยู่พอดี นี่นะฮะหรือใครจะทำบุญต่างหากอะไรก็ได้นะครับ นี่ นะครับ มีโอ้มีมีผัดหมี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่านะครับ มีของสินค้าหลายอย่างเลย ทำได้แล้วก็ได้บุญด้วยนะครับ มียาสีฟันมี
เคสไปกรอบเลยนะ
เจลมี โอ้ ผัดไทยก็มีนะครับ เดี๋ยวผมต้องลองผัดไทยด้วยนี่มาไหนไหน
ใช้ฟรีนะคะหยิบได้เลยครับ
อ้าว ฟรีเหรอ
ยาสีฟันใช้ดีนะครับหลอดละหกสิบบาทครับพี่
อ่ามีมีมีเอาอุดหนุนมี
ดี
มีมีโลชั่น พวกโลชั่นอะไรไหมฮะ
ใช้แรงเหวี่ยงคุณค่าทางทางมะพร้าวจะยังอยู่
มีมีพวกโลชั่นทาผิวไหม
รสชาติไม่มีครับพี่ใช่ครับ
เอาเหรอ เอาไม่เป็นไรเอาอุดหนุนอย่างอื่นไป
ได้ครับ
แล้วพวกน้ำมันมะพร้าวที่ขายกันครับ
อ่าอันนี้ร้อยสิบบาทนี้สามร้อยนี้แปดร้อยยี่สิบห้าครับ
มันกินยังไงกินเหรอกิน
ใช้ดื่มครับอันนี้เป็นสบู่ดมกลิ่นได้ก่อนครับ
อ๋อ อ๋อนี่ดื่มเอานะ
ครับ
อ๋อนี่นี่นี่นะฮะเดี๋ยวเราอุดหนุนดีกว่าแล้วอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ครับ บานสมุนไพรครับพี่
อ่าอ่า ทำบุญทำบุญ
พี่เปิดดมกลิ่นได้ครับ
เอาไม่เป็นไรเอาเอานี่แหละนี่แหละนี่แหละอันนี้อันนี้คืออะไรเนี่ย
น้ำมันงาดำสกัดเย็นครับพี่ใช้ช่วยในเรื่องของไขข้อนะครับซองละร้อยครับพี่
นี่เนี่ยอันนี้อันนี้ขายไงครับ อ้าวทำบุญไป
สามห้าบาทสามก้อนร้อยครับ
ผมนี่เอานี่นี่นี่เอาสามสิ่งนี้ฮะ
ได้ครับ
อ่า แล้วอันนี้แจกฟรีนะฮะอันนี้คือแจกฟรีผัดหมี่เนี่ย
ผัดไทยฟรีครับ
เออผัดไทยเหรออ๋อจะไปคิว
ปัจจุบันหกสิบบาทครับพี่
อ่าผมนี่อ่านี่ ได้ของใช้ด้วยได้ทำบุญไปในตัวนะครับใคร จะมาเจอร้านร้านอะไรนะ ใจฟ้า
สองร้อยเก้าสิบครับพี่
เออ อันนี้ครับนี่ครับสองร้อยเก้าสิบนี่ได้บุญไปด้วยได้ของใช้ไปด้วยนะครับ
ครับ สมุนไพร
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดอะไรนะ วัดจุฬามณีนะครับสมุทรสงครามนะครับก็จะมีนี่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ผมมาเจออันนี้ก็เลยโอ้โหอะไรใครเข้ามาก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ
สองร้อยสี่นะครับพี่ขอบพระคุณมากครับสาธุครับ
ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอานี้ไปชิมสักอันนะ
ได้ครับหยิบได้เลยครับ
นี่นี่ผัดหมี่เอาสองอันได้ไหมเอาฝากทำบุญอีกร้อยหนึ่ง
ได้ค่ะได้ครับกี่กล่องก็ได้ครับเดี๋ยวใส่ถุงให้ครับพี่
ฝากทำบุญร้อยหนึ่งอ่าครับอ่า นะครับขอให้ทุกคนมาทำบุญอันนี้ก็ได้ได้บุญนะครับแล้วก็ขออีกทีฮะประชาสัมพันธ์อีกทีนึงว่าถ้าไปมีรถอย่างเงี้ยที่วัดไหนบ้าง
ตอนนี้มีที่วัดสมานครับมีที่ฉะเชิงเทราครับมีวัดจุฬามณีที่สมุทรสงครามแล้วก็มีที่ลพบุรีวัดพระบาทน้ำพุครับ
วัดสมาน ฉะเชิงเทรา วัดจุฬามณี เรื่องวัดพระบาทน้ำพุนะครับใครเข้ามาดิ
ได้ครับพี่เดี๋ยวเอาผัดไทยให้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาปู่กับย่าไปไหน เขาจะไปกันแล้วนะ นะครับผัดหมี่นี่ฟรีนะฮะแล้วก็แล้วแต่ใครจะทำบุญนะฮะหยิบได้เลยครับผัดหมี่ที่ผมขอไปสองอัน
สองร้อยหกสิบครับพี่
อ่าไอ้ทำบุญเป็นร้อยหนึ่งนะครับขยะนี่ของใช้มากมายนะครับเนี่ยนี่ของกินก็มีนะครับ มาอุดหนุนด้วยได้บุญกันไปด้วยนะครับ นะครับก็ให้ใครใครเข้ามาก็ได้รับบุญกันทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจารย์แซ่บ มาด้วยอ๋อเดี๋ยวนะเขาจะ อ๋อได้แล้วนี่ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับนะครับ อิ่มใจอิ่มบุญด้วยกันทุกท่านนะครับ นะครับสร้างบุญอุดหนุนใจฟ้านะครับเชิญเลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ